คุณรู้ไหมว่า ถึงแม้ว่าแม่ลิงบาบูนจะมักจะเป็นผู้ดูแลลูกเป็นหลัก แต่ลิงแม่ลูกหลายตัวจากฝูงก็จะแบ่งกันดูแลลูกด้วยเช่นกัน บาบูนเป็นลิงสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดสายพันธุ์หนึ่งของโลกนอกจากนี้ยังเป็นสายพันธุ์ที่สามารถระบุตัวได้ง่ายที่สุดด้วยรูปร่างที่ใหญ่โตขนเป็นกระจุกที่ใบหน้าและก้นที่ใหญ่และมักมีสีสันสดใสและไม่มีขนบาบูนมีองค์ประกอบทางพันธุกรรมเหมือนกับมนุษย์ประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลิงบาบูนอาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัยที่หลากหลายตั้งแต่กึ่งทะเลทรายและทุ่งหญ้าสวรรณาที่เปิดโล่งไปจนถึงภูเขาและป่าชายเลนเนื่องจากลิงบาบูนอาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัยที่หลากหลาย อาหารของลิงบาบูนจึงมีความหลากหลายอย่างมากซึ่งอาจรวมถึงผลไม้ ใบไม้ ดอกไม้เมล็ดหน่อไม้ รากหัว เปลือกไม้ กิ่งไม้เห็ดไลเคนสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกิ้งก่า นกสัตว์เลื้อยคลานไข่นกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก ลิงบาบูนป่าส่วนใหญ่อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงตามลำดับชั้นโดยมีตั้งแต่ ห้าถึงสองร้อย ตัวขึ้นไปฝูงเหล่านี้ประกอบด้วยลิงเพศเมียและลิงวัยรุ่นเป็นหลักและอาจมีลิงเพศผู้ชั่วคราวหลายตัวด้วยลิงบางสายพันธุ์อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงที่เล็กกว่ามาก โดยมีลิงเพศผู้หนึ่งตัวและลิงเพศเมียเพียงไม่กี่ตัวลิงบาบูนตัวผู้จะออกจากฝูงเมื่อแรกเกิดโดยปกติจะอยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์ในขณะที่ลิงเพศเมียจะอยู่รวมกันเป็นฝูงเดียวกันตลอดชีวิตโดยทั่วไปลิงบาบูนมีอายุขัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแต่ลิงเพศเมียอาจอายุยืนได้ถึง สี่สิบ ปี หากคุณชอบกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะคลิปจะมาทุกวันเวลา แปดโมงเช้าขอบคุณค่ะ